Oh, my love for you, puppy. Never find a love like me.
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมเนี่ยยังจำนางเอกมิวสิกวีดีโอเพลงโอละหนอ My Love ได้หรือเปล่าครับใช่แล้วครับผมเขาคนนั้นก็คือเชอรี่นั่นเองและคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประวัติของเขากัน เชอรี่หรือเข็มอัปสร สิริสุขะเกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2523 เป็นนักแสดงชาวไทยและเป็นผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องสตางค์ในปีพ.ศ. 2543 และผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องกระทิงในปีพ.ศ. 2559เชอรี่เป็นบุตรสาวคนสุดท้องของพลโทยุทธนาสิริสุขะและเจ้านิรมิตสิริสุขะหรือสกุลเดิมมหาวงศ์สนั่นมีพี่ชายคือพลตำรวจเอกทรงโปรดสิริสุขะและพี่สาวคือรามาวดีนาคฉัตรีตระกูลของเชอรี่นั้นถือว่าไม่ธรรมดาเลยเขาสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองฝ่ายเหนือเนื่องจากมารดาคือเจ้านิรมิตเป็นธิดาของเจ้าคำนกมหาวงศ์สนั่นและเจ้าบุญตุ้มมหาวงศ์สนั่นหรือสกุลเดิมณนาถส่วนเจ้าบิดาของเจ้าบุญตุ้มคือราชวงศ์สุทธิสารณนาถซึ่งเป็นโอรสในพระเจ้าสุริยพงศ์ผลิตเดชถ้าอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมเจ้าผู้ครองนครนาถองค์ที่ 63 ส่วนเจ้าคำนบนั้นเป็นนัดดาในเจ้าหลวงมหาวงศ์เจ้าผู้ครองนครนาถองค์ที่ 61 การศึกษาของเชอรี่เชอรี่เริ่มต้นเรียนหนังสือในชั้นอนุบาลที่โรงเรียนจิตรลดา ระดับชั้นประถมศึกษาเรียนที่โรงเรียนอุดมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาเรียนที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนี และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชีวิตในการเข้าสู่วงการของเชอรี่ ปอจันจีลาที่มาสารเจ้าของบริษัทโมเดลลิ่งทาบทามเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเมื่ออายุ 17 ปีโดยผลงานชิ้นแรกของเชอรี่เนี่ยก็คือโฆษณา Oil of Olay ต่อมาบริษัทยูมาจำกัดติดต่อให้เล่นละครเรื่องแรกนั่นก็คือโปลิสจับขโมยทางช่อง 3 ในปีพ.ศ. 2539 และเชอรี่ก็ได้รับงานแสดงอยู่เรื่อยๆ เชอรี่เปิดกิจการร้านเสื้อผ้าคาวนายที่ห้างสรรพสินค้าเกษตรพลาซ่าเพกราวเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนและบริษัทออแกไนซ์ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานการแสดงของเชอรี่ปรากฏได้เห็นบนจอแก้วแต่ก็ยังคงปรากฏตัวสู่สายตาประชาชนในวงการแฟชั่นอย่างต่อเนื่องและในปีพ.ศ. 2559 ถึง 2560 เชอรี่ได้รับการคัดเลือกจากแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกอย่าง Guerlain ให้เป็น The First Imperial Woman of Guerlain Thailand ซึ่งถือว่าเป็น brand ambassador คนแรกของ Guerlain ในประเทศไทยกันเลยทีเดียว ปัจจุบันเชอรี่ให้เวลาส่วนใหญ่กับการทำงานเพื่อสังคม โดยเฉพาะเรื่องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เมื่อปีพ.ศ. 2558 เชอรี่จึงรวมตัวกับเพื่อนๆ ทั้งในและนอกวงการตั้งกลุ่ม Little Help ขึ้น เพื่อช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เริ่มจากกิจกรรม Little Help Nepal โดยจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนและนำเงินที่ได้จากการจัดกิจกรรม ไปบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวเนปาลที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ หลังจากนั้นก็ดำเนินการโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มนั้นมีแนวทางอย่างชัดเจนในการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เช่นการเริ่มกิจกรรมปลูกป่าที่จังหวัดแพร่ภายใต้โครงการ Little Forest ปลูกป่าปลูกคนปลูกใจ หลังจากนั้นร่วมทำกิจกรรมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงภายใต้โครงการ Doi and Friend โดยร่วมออกแบบผลิตภัณฑ์จากกระดาษสาในคอลเลกชันการเดินทางของดอกไม้ หรือ l e v o y e r d e f o เพื่อจัดจำหน่ายนำรายได้ไปสนับสนุนโครงการปลูกคนปลูกป่าปลูกใจ ต่อมาในช่วงปลายปีพ.ศ. 2559 กลุ่ม Little Forest ได้สนับสนุนโครงการจัดทำฝายชะลอน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตร โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งให้กับพี่น้องชาวบ้านวังลึก ตำบลนาพูน อำเภอวังชิน จังหวัดแพร่ โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างกลุ่ม Little Forest ผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำขึ้น แล้วเสร็จพร้อมใช้งาน โดยมีพิธีเปิดฝายแห่งแรกเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2560 ต่อมาได้สร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่อำเภอวังชิน รวมทั้งสิ้นจำนวน 3 ฝาย และได้ส่งมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว และในปีพ.ศ. 2562 เชอรี่ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ในการเป็นวิทยาการให้ความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจในด้านสิ่งแวดล้อม และเริ่มต้นโครงการใหม่ด้านสิ่งแวดล้อมพร้อมกับครูก๊อฟ คทาทิพย์สุนทรลักษณ์และกลุ่มเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการ Little Big Green ภายใต้แนวคิด As Green as You Can เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน และแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับผมที่คุณเชอรี่และกลุ่ม Little Help เนี่ยช่วยกันทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคมนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผม ผลงานของเชอรี่ ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปครับผมว่าเชอรี่เนี่ยเข้าสู่วงการมาตั้งแต่พ.ศ. 2539 และมีผลงานชิ้นแรกคือโฆษณา Oil of Olay และละครเรื่องแรกคือโปลิสจับขโมย และก็ได้มีผลงานต่อๆมาดังนี้ ปีพ.ศ. 2540 ละครเรื่องล่าปีศาจรับบทเป็นหยาดลุงหรือน้ำฝน ได้รับสลับร่างปีพ.ศ. 2546 รับบทเป็นเพตาภาวดี แม่ค้าขนมหวานเมื่อปีพ.ศ. 2552 และบทเป็นใบไผ่หรือนายทองเอกจำเลยกามเทพเมื่อปีพ.ศ.
2552 รับบทเป็นเนตรอักษรหรือนิ่ม เหนือเมฆภาค 1 และ 2 รับบทเป็นฟ้า ก็เรื่องนี้เนี่ยจำได้เลยครับผมโดนแบนไปรอบหนึ่งนะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบเสียดสีการเมืองนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพยนตร์เรื่องสตางค์รับบทเป็นปานีเมื่อปศ 2543 โอปปาติกะเกิดอมตะรับบทเป็นปราณเมื่อปีพศ 2550 ความสุขของกะทิรับบทเป็นนาดาเมื่อปีพศ 2552 ละครเวทีอลหม่านหลังบ้านทรายทองรับบทเป็นนุชวีเมื่อปีพศ 2548 มีผลงานเพลงอย่างส่งต่อความรักและเหงามากมาย คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ และแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงโอละหนอ My Love ของธงชัยแม็กอินไตเมื่อปีพศ 2548 และก็มีผลงานอื่นๆอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปประวัติเชอรี่หรือเข็มอัปสร สิริสุขะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ